โอ้ยคุณพี่เออ พี่นี่แปลว่าอ้วนนะ ภาษาอีสานก็เอิ้นอ้วนเออโอ้ยคือพี่แน่ไม่ใหญ่ มันคืออ้วนพี่แท้แปลว่าอยู่ดีกินดีสมบูรณ์แบบ <laughs> พี่ ลุงคะ หนูผมร่วงเยอะมากเลยค่ะ เปลี่ยนแชมพูไม่รู้กี่ยี่ห้อต่อกี่ยี่ห้อแล้วก็ยังร่วงเยอะเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่อยากให้ผมร่วงเยอะลุงช่วยแนะนำวิธีการ รักษาผมโอเคได้ครับ วิธีการรักษาผมอ่าโอเคนะดีมากดีมากดีมาก โอเควิธีเนาะ อ่ายังไงยังไงลุงก็บอกว่า เดี๋ยวนะ มันมันมันตอบคำถามง่ายๆก่อนว่า ไอ้เซลล์ของร่างกายน่ะมันเกาะกันอยู่ได้ยังไง มันเกาะติดได้ยังไง ลุงบอกเลยคำนี้ว่ามันเกาะติดกันเป็นเซลล์เป็นรูปร่างร่างกาย เซลล์ tissue organ และ body ทั้งหมด มันเกาะติดกันได้ยังไง ตั้งแต่เกิดมาถึงนาทีนี้ จนกระทั่งไปถึงล้มหายตายจากก็ยังเกาะติดกันอยู่มันทำไมไม่เน่าไม่เปื่อยทั้งหมด ไอ้ตัวที่มันเกาะติดก็คือพลังงานครับท่าน พลังงานที่ว่าคือพลังงานที่บริสุทธิ์นี่เองครับ นะที่มันจะ radiate เข้าหากันทั้งหมดแปลว่าจุดเริ่มต้นเวลามันเกิดเนาะเกิดที่หัวใจพลังงานตัวนี้นะ เวลามันกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหัวใจนั่น ถ้าหากว่าผมทำมือแบบนี้แปลว่า ไอ้พลังงานบริสุทธิ์นี่มันไปทั่วร่างกายแล้วปั๊บเนี่ย พอเวลา ทำมือมันก็ดูดเข้าหาหัวใจแป๊บเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหัวใจปิดเปิดปิดเปิด นะนะเกิดดับเกิดดับเนี่ยนะครับ นะหัวใจนะตุ๊บตับตุ๊บตับนะ ตัวนี้นะที่มันจะทำงานให้พลังงานบริสุทธิ์เนี่ยได้ไปถึงเซลล์ ของอะไรของเส้นผม นะของเส้นผม โอเคไหม อย่างของลุงเนี่ย เส้นผมมันขาดถูกไหม ตั้งแต่เดือนสิงหามาแล้วเอ้ยเฮ้ย ทำไมมันขาดเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ออกมาตั้งสองสามเส้นแล้วเนี่ย เนี่ย แปลว่าบอบบางเส้นผมมึงจะบอบบางตอนนี้แต่มันไม่ ไม่ใช่รากผมนะ ถ้ารากผมนี่มันดึงมันจะเห็นรากอันนี้ไม่มีรากแปลว่ารากยังอยู่ โอเคไหม ถ้ามันจะหลุดมาปล่อยมันมา เชื่อว่ามันจะขึ้นมาใหม่เส้นผมของผมเนี่ย เป็นไปได้ ลุงเคยพูดเสมอว่าก่อนหน้านู้นนะครับ อนาคตข้างหน้าเส้นผมของลุงมันจะดำอ่าลุงเคยพูดเอาไว้นะ ไม่ทราบว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นะก็ตามดูตามดูเอาเป็นว่า เส้นผมที่มันร่วงต้องการให้มันแข็งแรง สูดหายใจเข้าไปลึกๆครับกลั้นนานๆคือต้องการที่จะบูตบิวให้